ก๋วยเตี๋ยวเรือที่โบนัสสุกี้ครับบุฟเฟ่หม้อเดือดซุปข้นคักโคตรนัววันนี้ขอจ่ายเพิ่มสามสิบเก้าบาทนะครับจะได้กินหมูชีวาเนื้อนุ่มและแคบหมูไร้มันแบบไม่อั้นกินซุปก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับเขาจะมีชุดผักก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นมาให้ด้วยมีสบายนางมาให้อีกบอกเลยกินเซตนี้ไม่ต่างจากกินที่ร้านเลยฮะขอฟันธงก่อนเลยแล้วกันว่าหมูชีวานี่เด็ดจริงๆคือเนื้อนุ่มมากและมีความหอมเป็นเอกลักษณ์ใส่พริกป่นครับตามด้วยซุปและขาดไม่ได้คือแคบหมูไร้มันอันนี้ก็ไม่อั้นเพิ่มแค่สามสิบเก้าบาทก็ได้กินแบบกัดแล้วแต่ถ้าใครอยากแซ่บชานัวยิ่งขึ้นก็จัดไปเลยครับซุปก๋วยเตี๋ยวเรือหม่าล่าเพิ่มแค่สามสิบเก้าบาทเองโอ้โหกินเซตนี้เหมือนซ้อมเป็นพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวเลยมาต่อกันที่ station เครื่องดื่มและของกินเล่นครับแอบได้ยินมาว่ามีเมนูใหม่มาด้วยแบบนี้ไม่พลาดแน่นอนยำสะใบายนางกับกุ้ยช่ายทอดนี่ขอเล็งไว้ก่อนเลยนะฮะแค่เห็นเท่านี้ก็ละลานตาแล้วอะยำสะใบายนางโคตรดีไก่ทอดหาดใหญ่กินกับข้าวหมกคือฟินสุดบอกเลยว่าร่อยอย่างฮู้เกี๊ยวทอดกรุบกรอบกับกุ้ยช่ายก็ทำถึงเอาจริงๆนี่เมนูของกินเล่นหรือเปล่าเนี่ยมาขอลองซุปน้ำใสด้วยหน่อยละกันแต่ต้องบอกเลยว่าหมูชีวากินกับซุปไหนก็อร่อยและถ้ายิ่งจิ้มกับน้ำจิ้มของทางร้านนี่คือฟินมากครับบอกเลยตอนนี้เริ่มหลงรักหมูชีวาแล้วครับแล้ววันนี้ก็อยากแจก trick การกินซุปก๋วยเตี๋ยวเรือที่โบนัสสุกี้นะครับการอาบน้ำเนื้อก็คือการใช้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือหอมๆเนี่ยราดลงไปบนเนื้อให้ได้ความสุขแบบ medium rare แต่อย่าลืมใส่แคบหมูไร้มันไปด้วยนะอันนี้เด็ดจริงโปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกแปดนะครับที่โบนัสสุกี้ทุกสาขา